ส่วนรัฐบาลนะมันมีน่าจะมีคนฝังตัวอยู่ในห้องของอาจารย์พออาจารย์ให้ทีไรเนี่ยนะอาจจะเป็นคนที่เอาไปเขียนลายมือเป็นแอบกรกาฬสินธุ์ตลอดหรือเปล่าอาจารย์เลยยังไม่ให้ นะอาจารย์รอดูสักประมาณวันพุธ นะครับเพราะว่าเลขที่อาจารย์ฟันเนี่ยเลขเด่นตั้งแต่ปีใหม่เนี่ยนะครับ มันมาตลอดนะครับมาตลอดที่เลขฟันบนนี่อาจารย์ฟันงวดเมื่อกี้ก็ฟันศูนย์งวดใครดูติดตามเนี่ยคือเอาไปวิ่งนะครับ ได้ตังค์ก็เลย มันยังไงอยู่ก็เลยรอให้เขามันจะมีคนมาลงอ่ะ ใครอยากได้นะเพราะฉะนั้นให้ตัวเด่นไปก่อนงวดที่แล้วอาจารย์ให้เด่น0กับเด่น5 5มาล่างนะอาจารย์ก็บอกล่างแต่ล่างอาจารย์มันนะครับให้ไปแค่3หางกัน5จะเป็น54 55 56เนาะมันออก75 57นะครับสังเกตจากเลข ใบฟ้านะครับใบฟ้าจะรวมบนล่างและที่อาจารย์ไลฟ์อาจารย์จะพูดตลอดรัฐบาลนะครับเดี๋ยวอาจารย์ให้ตัวเด่นนะ แต่ยังไม่ฟันนะครับตัวเด่นมี2ตัวแต่ภายใน2ตัวนี้ มาแน่บนล่างอย่างละตัว นะมีบนมีล่างแน่แต่ยังไม่ได้บอกว่าตัวไหนบนตัวไหนล่างนะใครอยากได้ แต่ยังไม่ปล่อยนะครับใครติดตามอาจารย์หลายๆคนเนาะวิ่งเป็นแสนวิ่งเป็นหมื่นหลายคนนะครับที่อาจารย์ฟันศูนย์ไป งวดก่อนฟัน2เนาะ นะฟัน2มันออก32งวดก่อนโน้นฟัน9มันออกน่าจะเป็นอะไร4 5 9 4นะใครติดตามนะครับบางคนก็วิ่งกับอาจารย์มาได้5-6งวดนะ มันย้อนหลังมันก็มันอยู่ในเครื่องนั้น นะ ขอให้เป็นไกด์นะอาจารย์ยังแต่ทำเสร็จแล้วแต่ยังไม่โชว์นะครับเพราะว่าเลขของเรามันเป็นบนนะที่ฟันนี่คือบน แล้วก็ตัวหนึ่งล่างนะแต่ล่างอาจารย์ทำน้อยหางถ้าจะไปไล่สัก5หางมันก็ถูก แต่คือเรามั่นใจในบนของเรานั่นแหละนะมันยังมีเวลาเพราะว่าหวยเพิ่งออกได้3วันเนาะ16 17 18 19ลอตเตอรี่เขาขายวันที่20นะหวยลอตเตอรี่20 21ที่เป็นหวยชุดใหญ่แต่หวยใบมันก็ออกมาแล้วแหละใบหนึ่งมันไม่คุ้ม ใบหนึ่งใบละ100ไปขึ้นรางวัลนะ2ตัวเนี่ยมันได้สัก1,000 กว่าบาท รางวัลละ 2,000 มันไม่คุ้มตัวเด่นเนาะอ่ะใครอยากได้รัฐบาลตัวเด่นนะพิมพ์ครับรัฐบาล เอาไปเป็นน้ำจิ้มจริงๆเราก็กลัว เขาไปทำนะ แต่ให้เป็นตัวเด่นนะครับมาแน่นอน นะมาแน่นอน 1,000,000% ใครติดตามอาจารย์ตัวฟัน แล้วเนี่ย รอรับตังค์นะครับเอาไปวิ่งนะครับวิ่งนะ แต่ก่อนนะใครติดตาม ก่อนหนุ่มเมืองชื่ออาจารย์ก่อน ชื่อหนุ่มเมืองน้ำดำและกอจุดก่อนกาฬสินธุ์ที่ให้ ในกลุ่มเฟสนะครับ ที่ให้วิ่งบนวิ่งล่างทุกวันนี้คนให้น่าจะเป็น โกโกอะไรโกโกดังหรือเปล่าที่เห็นให้นอกนั้นไม่ค่อยมี แต่อาจารย์มาให้เลขเขาไม่เอานะเขาอยากได้วิ่งตลอดก็คืออาจารย์นี้เป็นคนให้วิ่งแต่ก่อนนะครับประมาณ 7-8 ปีคืนหลัง จนนี้หนีจนมันเฟสโดนนะคือมันจะมาบนมาล่างอย่างนี้แหละนะครับ คือมันความ ชัวร์มันจะเยอะกว่ากันนะเราไม่ต้องกังวลว่า จะมาหลักหน่วยหลักสิบ หลักร้อยก็ได้ตังค์นะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะอั้นตัวอะไรนะเล่นไปเถอะ นะครับ ตุบๆไปนะเด็กวิ่ง ปิดลับเลยค่ะคืออะไร คุณชัญญา จันยาหรือเปล่าภาษาอังกฤษ CHANYA น่าจะจันยาเนาะ จะปิดลับค่ะราคาคืออะไร ปิดลับอะไรรัฐบาลเขายังไม่เปิดทุกอย่างอาจารย์ให้ไปหมดแล้วนะ <laughs> คุณแชร์ไปดูกอดูเนาะ สกอร์เลื่อนมา อาจารย์ให้ไปหมดแล้วฮานอยเรามาปิดลับก็ช่างสิ <laughs> เนาะให้ไปหมดแล้วนะครับรัฐบาลยังจะไปปิดลับอะไร นะเพิ่งจะหวยออกไว้3 วัน เพิ่งจะถามว่าใครจะเอาตัวเด่นรัฐบาลเท่านั้นเองนะครับ นะ ตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่อาจารย์ฟันแบบนี้แต่จะให้เป็นตัวเดียวนะครับ นะที่อาจารย์ฟันอย่างเงี้ยแต่ จะอาจารย์จะบอกคำว่าเด่นแค่นั้นนะจะไม่ให้ตัวเจาะนะครับอันนี้คือฟันนะครับจะเป็นอย่างนี้ นะครับ อันนี้คืองวดที่ผ่านมา วันที่16อย่างงวดวันที่1มันอยู่นี่ไหมเนี่ย งวดวันที่1มันออก3มันออก23มันที่อาจารย์ฟันอย่างนี้นะ มันออก23เนี่ยนะครับมันจะมาอย่างนี้ตลอดนะครับ นะนี่ของกันยา สิงหาเดี๋ยวนะมันอยู่ในเครื่องนี้ไหมเนี่ย อันนี้สิงหาเนี่ยฟัน9มันออก945เนี่ย นะครับฟัน9เนี่ยมันไม่หลุดนะครับมันจะมาบนเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างนี้ใครอยากได้ รอรับตังค์อ่ะ มันไม่ปิดลับหรือเข้าใจผิดน่าจะเป็นคานอยปิดลับเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้นะครับทุกคนพิมพ์รัฐบาลเอาตัวเด่นนะ <laughs> จริงๆว่าจะให้สัก3ตัวเพื่อเขาจะจับจุดไม่ได้เอาให้ไป2ตัวก็รู้เลยสินะให้ไป2ตัวเลย นะครับตัวเด่นนะครับงวดนี้มาแน่นอนนะคุณทุกคนก็จะเห็นว่าที่อาจารย์เอาให้เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จันจะไปฟัน นะครับ ตัวไหนล่างตัวไหนบน เห็นอ่ะ นะครับรัฐบาลตัวเด่นนะครับประจำงวดวันที่1ตุลา นะ ซื้อลอตเตอรี่ต้องมี2ตัวนี้เท่านั้นนะครับนะถ้าจะวิ่งต้องมี2ตัวนี้เท่านั้นไม่ทำให้ผิดหวังเห็นเนาะ ประมาณนี้ <laughs> นะครับยัง ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอยากเห็นทุกคนอยากได้นะเซียนวิ่งก็รออยู่นะโอเคเนาะประมาณนี้แหละ